เอากราบสวัสดีครับผมวันนี้จะทำที่โรงเรียนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม minecraft เหมือนเดิมนะ คือวันนี้ผมสร้างบ้านเสร็จแล้วนะทุกคนดู ดูสิ ตู้ผมสร้างเสร็จแล้ว นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปออกหาเนื้อแล้ว เนื้อชั้นเยี่ยมของผมก็คือ หมู อุ๊ย หมา เนื้อชั้นเยี่ยมนี่ น่าอร่อย นี่น้องหมาไปที่เนื้อชั้นดี นี่ได้ไก่เนื้อชั้นดีมาหนึ่งอัน แต่ฟรีๆ <laughs> มาต่อไปมันนี่เลย และ เอ้า เอาโตแล้วเหรอ ใช่ เนื้อชั้นเยี่ยม มันยังแดกไม่ได้อยู่เนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีพ่อมัน มึงก็ตายไปด้วย Yes แม่งมาดรอปอะไรเลย น้องหมา อุ๊ย แกะเนื้อชั้นเยี่ยมนี่ ยัด เรียบร้อย ได้ขนแกะมาด้วย เฮ้ย น้องม้า อุ้ย ไม่ฆ่าดีกว่า แถวนี้ไม่ค่อย โอ้ เนื้อชั้นเยี่ยม โอ้ เนื้อชั้นเยี่ยม มีเยอะเลย ได้เนื้อชั้นเยี่ยมกับขนไก่ อุ้ย อุ้ย อย่า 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 ไม่ เฮ้ย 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 รักแล้ว เย้ อ้าว เฮ้ย ทุกคน ผมขอปรับเป็นนี่ก่อนนะทุกคน ผมขี้เกียจครับอ่านนะ โอ้ ลืม น้องม้าห้ามหนีไปไหนเชีย อ้าว มันชอบกินเนื้อนี่เหรอ ไม่ต้อง ขึ้นไปขี่ก็อย่างเหมือนเดิม อานเอามาจากตรงนี้ ปึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อย เฮ้ย จะไปไหนเนี่ย ทุกคน เฮ้ย เรียบร้อย เพชรจัดจัด ผมจะให้ม้านะครับ เข้าไปอยู่ในบ้านนะ อุ้ย อุ้ย เข้าไม่ได้ อุ้ย เข้าไม่ได้ เข้ายังไงก็ไม่ได้อะน้องม้ามันใหญ่ เข้าได้แล้วทุกคน มืดมัว ความมืดมัวมันเยอะขนาดอย่างนี้เลย โอ้ย น้องม้า เรียบร้อย แก้ปัญหาได้ดี โอเค กลับมาเป็น survivor เหมือนเดิม อ่ะ อุ้ย เอา โต๊ะคราฟอยู่ข้างในนั้นไม่ โอ้ ทุบออกมาแป๊บนึง เรียบร้อย มันเป็นไม้หมดเลย มันไม่มีคำว่า ไม่มีอะไรทุกคนนะ อย่าไปเล่นข้างบนนะ มันอันตราย อุ้ย ห้ามเอาเนื้อชั้นเยี่ยม เนื้อชั้นเยี่ยม ถ่านอยู่ไหน อันนี้ถ่าน อุ้ย เนื้อชั้นเยี่ยมหมู ไม่เป็นไร เสกได้ ฮึบ ฮึบ อุ้ย อุ้ย น้องม้าอย่าติด ติด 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 พวกเนื้อพวกนี้ผมจะเอาเก็บไว้ในนี้แล้วกันนะ รอคิว รอคิว ช่างหัวขนไก่มัน ได้ละหนึ่ง โอ้ย เนื้อชั้นเยี่ยมอยู่ในนี้ ทำอะไรดีเนี่ยอยู่ในบ้าน อะไรอะไร ออกไป โอ้เสร็จแล้วแม่งอยากกว่าอะไรก็ไม่รู้ อ้าว จะฆ่าแปะแหวะหน่อย โอเคไม่กินก็ได้ ฮึบ ต้อง64ชิ้น น่าจะอร่อยนะเนี่ย อร่อยใช้ได้ กินเปล่า ไม่อะโอเคตามใจ วิ คอร์รัปชัน หัวจมเข้าไปเลยไหมล่ะ โอ้ยโอ้ย เอาไม่พออีกอุ้ย อุ้ยมันพุ่งโดนนี่นู่นนี่นั่นไว้ไว้อากาศ โอ้ยโอ้ย จะไม่ชันขึ้นเลยใช่ไหม โอ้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  โอ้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  อะอะ ไม่น่าเข้ามาให้โง่ๆเลย ลงไปเอาหมูก้อนโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ เอา อย่างนี้เหรอ ไม่ช่วยอะไรเลยโอ้โอ้โอ้ติดติด อุ้ยเอา หุย มายากล นี่มันฉันเยี่ยมอีกแล้ว เรียบร้อย โอ๊ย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  อะโอ๊ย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  ขาดอากาศหายใจ ไม่นะฉันจะตายเหรอเนี่ยไม่เอานะฉันไม่อยากตาย โอ้ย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 จะด้วย เจ็บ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  ขี่เล่นต่อดีกว่า ตายซะน่าจะดีกว่ามั้งเนี่ย คลิปก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ